สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่โซนรังสิตนะคะ บ้านลูกค้าของไอรานั่นเอง เดี๋ยวลูกค้ามาชมนะคะ ใกล้ๆนะคะ ประตูเป็นประตูบานเลื่อนนะคะ มีประตูเล็กในบานนะคะ ลวดลายนะคะจะเป็นสีเทานะคะตากล้องลองหันมาทางด้านนี้นะคะ เข้ามาดูใกล้ๆเลยค่ะ ตัวนี้ประตูจะเป็นประตูบานเลื่อนเดี่ยวนะคะ มีประตูเล็กในบานล้อรางทำด้วยสแตนเลส 304 ภายในลายขอบเป็นสแตนเลส 304 นะคะแล้วเราจะเลื่อนประตูให้ชมนะคะนี่ค่ะล้อและรางใช้วัสดุสแตนเลส 304 เลือกเก็บง่ายค่ะ ตัวนี้ค่ะมีน้ำหนักเบานะคะ ไม่หนักนะคะ ง่ายนิดเดียวเลย เดี๋ยวเราจะพาไปรับชมด้านในนะคะ เข้ามาชมค่ะตากล้อง ประตูลายนี้นะคะ ด้านนอกและด้านในนะคะลายเดียวกันค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะ รับชมดูนะคะ เข้าไปดูทางด้านนู้นใกล้ๆก็ได้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นกล่องอลูมิเนียมนะคะ ตัวนี้จะเป็นเส้นสแตนเลสนะคะ ขอบจะเป็นสแตนเลส 304 ทำสีนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ด้านนอกและด้านในนะคะลวดลายสวยงามนะคะ พิกัดอยู่โซนรังสิตนะคะ ประตูอลูมิเนียมนะคะ ขอบสแตนเลสสีเทานะคะ สวยงามมากค่ะ เดี๋ยวลูกค้ารับชมใกล้ๆนะคะ นี่สวยงามจริงๆค่ะตัวนี้ นี่ค่ะ ผ่านเข้ามาแวะเข้ามาเยี่ยมชมได้ค่ะ ประตูเจ้าของบ้านใจดีมาก เดี๋ยวไอเราจะให้ทีมงานเปิดประตูบ้านให้ดูนะคะ ประตูบานเลื่อนค่ะ เปิด นี่ค่ะ ล้อและรางจะเป็นสแตนเลสนะคะ 304 ลื่นมากเลยค่ะ พื้นที่เก็บข้างนะคะ นี่ค่ะ ประตูเลื่อนปิดค่ะ สวยงามจริงค่ะ ตัวนี้จะมีประตูเล็กภายในบานนะคะ เหมือนที่แนะนำไว้เลย สวยงาม นี่ค่ะ ประตูเล็กเปิดนะคะ นี่ค่ะ ใช้งานได้ง่ายสะดวกมาก สวยงามมากจริงๆค่ะ ค่ะท่านใดนะคะ สนใจประตูสวยงามแบบนี้นะคะ ทักเข้ามาทางข้อความเพจร้านไอราสแตนเลสนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ